เต ได้โปรดแสดงธรรม ของพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์แสดงไว้แล้ว อันงดงามในเบื้องต้น งดงามในท่ามกลาง งดงามในที่สุด บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง พร้อมทั้งอรรถะทั้งพยัญชนะ เพื่อความแจ่มแจ้งในธรรมแก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด
ก็โอกาสสันติเพื่อกล่าวธรรม ผู้ใดมีความเชื่อในตถาคตตั้งมั่นไม่หวั่นไหว มีศีลงาม อันชอบใจและชอบใจสรรเสริญมีความเลื่อมใสในพระสงฆ์และมีความเห็นตรง บัณฑิตทั้งหลายกล่าวผู้นั้นว่าเป็นคนไม่ขัดสน ชีวิตของผู้นั้นไม่เปล่าประโยชน์ เพราะเหตุนั้นผู้มีปัญญาเมื่อนึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายพึงประกอบศรัทธาศีลความเลื่อมใสและความเห็นธรรมเนืองๆเถิด เจริญพรอุบาสกอุบาสิกา นี้อาตมาภาพก็ หยิบมาจากยกมาจากพระไตรปิฎกสยามรัฐ ในสุดในส่วนของสุตตันตปิฎกขุนทกนิกายอุทาน พาหิยสูตรว่าด้วยเรื่องพาหิยะผู้นุ่งจุกไม้ ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี ใกล้กรุงสาวัตถี ก็สมัยนั้นแล กุลบุตรชื่อพาหิยะทารุจิริยะ อาศัยอยู่ที่ท่า อยู่ที่ท่าสุ ปาปารกะใกล้ฝั่งทะเล เป็นผู้อันมหาชนสักการะเคารพนับถือบูชานอบน้อม ได้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะและชีและชีรานะปัจจัยเภสัชบริขาร กันนั้นแล พาหิยะทารุจีริยะ หลีกเว้นอยู่ในที่ลับ เกิดความเกิดความคิดคำนึงอย่างนี้ว่า เราเป็นคนหนึ่งในจำนวนพระอรหันต์ หรือผู้ถึงอรหัตผลในโลก ลำดับนั้นแลเทวดาผู้เป็นสายโลหิตในกาลก่อนของพาหิยะทารุจีริยะ เป็นผู้อนุเคราะห์หวังประโยชน์ได้ทราบความคิดคำนึงแห่งใจของพาหิยะทารุจีริยะ จึงเข้าไปหาพาหิยะทารุจิริยะถึงที่อยู่ ขันแล้วได้กล่าวว่า พาหิยะ ท่านไม่เป็นพระอรหันต์หรือไม่เป็นผู้ถึงอรหันตมรรคเลย ท่านไม่มีแม้แต่ปฏิปทา เครื่องให้เป็นพระอรหันต์หรือเครื่องเป็นผู้ถึงอรหัตมรรค พาหิยะทารุจิริยะถามว่า เมื่อเป็นอย่างนั้นบัดนี้ใครเล่าเป็นพระอรหันต์ หรือเป็นผู้ถึงอรหันต์ พร้อมทั้งเทวโลก เทวดาตอบว่า พาหิยะ ในชนบททางเหนือ มีเมืองชื่อว่าสาวัตถี บัดนี้พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ประทับอยู่ในเมืองนั้น พาหิยะ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นแหลเป็นพระอรหันต์ ทั้งทรงแสดงธรรมเพื่อความเป็นพระอรหันต์ด้วย ลำดับนั้นแลพาหิยะทารุจิริยะ ถูกเทวดานั้นให้สลดใจแล้วหลีกไปจากท่าสุปา ปารกะทันที ได้ไปยังพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ใกล้กรุงสาวัตถี ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ โดยการพักแรมซึ่งราตรีเดียว ในที่ทั้งปวง ก็สมัยนั้นแล ภิกษุจำนวนมากกำลังจงกรมอยู่ในที่แจ้ง พาหิยะทารุจิริยะก็ไปหาภิกษุทั้งหลายถึงที่ถึงที่จงกรม แล้วได้ถามภิกษุ แล้วได้ถามภิกษุเหล่านั้นว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลายบัดนี้ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ณที่ไหน ข้าพเจ้าประสงค์จะเฝ้าพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ภิกษุเหล่านั้นตอบว่า พาหิยะ พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จเข้าไปสู่ละแวกบ้าน เพื่อบิณฑบาต ลำดับนั้นแล พาหิยะทารุจิริยะ รีบออกจากพระวิหารเจตวัน เข้าไปยังกรุงสาวัตถี ได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้ากำลังเสด็จเที่ยวบิณฑบาตในกรุงสาวัตถี ผู้น่าเลื่อมใสควรเลื่อมใส มีอินทรีย์สงบ มีพระทัยสงบถึงความฝึก ถึงความฝึกและความสงบอันสูงสุดมีตนอันฝึกแล้วคุ้มครองแล้วมีอินทรีย์สำรวมแล้ว ผู้ประผู้ประเสริฐ แล้วได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า หมอบลงแทบพระบาทของพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยเสียงก้าวแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า โปรดแสดงธรรมแก่ข้าพระองค์ ขอพระสุคต โปรดแสดงธรรมที่จะพึงเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ข้าพระองค์สิ้นกาลนานเถิด เมื่อพาหิยะทารุจิริยะกราบทูลอย่างนี้แล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสกับ พาหิยะทารุจิริยะว่า พาหิยะเวลานี้ ยังไม่สมควร เวลานี้ยังไม่สมควรก่อน เพราะเรากำลังเที่ยวบิณฑบาตตามละแวกบ้านอยู่ แม้ครั้งที่สองพาหิยะทารุจิริยะ ก็ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ความเป็นไปแห่งอันตรายแก่ชีวิตของพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ดี ความเป็นไปแห่งอันตรายแก่ชีวิตของข้าพระองค์ก็ดี รู้ได้ยากข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า โปรดแสดงธรรมแก่ข้าพระองค์ขอพระสุคตโปรดแสดงธรรมที่จะพึงเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ข้าพระองค์ตลอดกาลนานเถิด ในยะนี้สังเกตไหม ว่าทำไมภิกขุเวลาบิณฑบาต ท่านถึงไม่ให้พร เราเป็นภิกษุ เป็นสาวกของศาสดา สิ่งที่พระศาสดาปฏิบัติมายังไงประพฤติมายังไงเราก็ควรทำตาม ในพระสูตรนี้ก็บอกแล้วว่า ขณะบิณฑบาตเนี่ยแม้ศาสดาก็ไม่ทรงแสดงธรรม เราเป็นสาวกเราก็ไม่ควรที่จะ ไปฝืนตรงนั้น แต่ถ้าจะแสดงก็ต้องดูเหตุปัจจัย ที่พระศาสดาตรัสไว้กับพระอานนท์ว่า พระองค์แสดงธรรมแต่ละครั้งเนี่ยเปรียบเหมือนสีหะ ตะครุบเหยื่อ สีหะตะครุบช้างก็ต้องใช้ความระมัดระวัง ตะครุบควายป่าก็ต้องใช้ความระมัดระวัง ตะครุบเสือดาวก็ต้องใช้ความระมัดระวัง สุดท้ายแม้ตะครุบกระต่ายหรือเสือป่าก็ต้องใช้ความระมัดระวัง พระองค์ตรัสว่าเพราะเหตุอะไร เพราะว่าเสือสีหานั้นไม่ต้องการให้เชือกของตัวเองเสื่อม พระองค์เปรียบเหมือนการแสดงธรรมของพระองค์ พระองค์จะแสดงธรรมแต่ละครั้งเนี่ย พระองค์ต้องเห็นประโยชน์ของคนฟังก่อน ว่าเขามีโอกาสครั้งเดียว พระองค์จะแสดงธรรมแบบไหน ให้เขาได้เข้าใจในครั้งเดียว คือพระองค์จะดูอินทรีย์คือปัญญาของคน ที่จะรับฟัง ว่าคนนี้อินทรีย์ระดับเนี้ย ต้องให้ทำบทไหน คนอินทรีย์แบบนี้ต้องให้ทำแบบไหน เขาถึงจะบรรลุธรรมได้ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสกับพาหิยะทารุจิริยะว่า พาหิยะ เวลานี้ยังไม่ยังไม่สมควรก่อน เพราะเรากำลังเที่ยวบิณฑบาตตามละแวกบ้านอยู่ แม้ครั้งที่สาม พาหิยะทารุจิริยะก็ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ความเป็นไปแห่งอันตรายแก่ชีวิตของพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ดี ความเป็นไปแห่งอันตรายแก่ชีวิตของข้าพระองค์ก็ดี รู้ได้ยาก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าโปรดแสดงธรรมแก่ข้าพระองค์ ขอพระสุคตโปรดแสดงธรรมที่จะพึงเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ข้าพระองค์ตลอดกาลนานเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าพาหิยะ เพราะเหตุนั้นแลเธอพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เมื่อเห็นก็สักว่าก็สักแต่ว่าเห็น เมื่อฟังก็สักแต่ว่าฟัง เมื่อทราบก็สักแต่ว่าทราบ เมื่อรู้แจ้งก็สักแต่ว่ารู้แจ้ง พาหิยะ เธอพึงศึกษาอย่างนี้แล พาหิยะในกาลใดแล เมื่อเธอเห็นก็สักแต่ว่าเห็น เมื่อฟังก็สักแต่ว่าฟัง เมื่อทราบก็สักแต่ว่าทราบ เมื่อรู้แจ้งก็สักแต่ว่ารู้แจ้ง ในกาลนั้น เธอก็จะไม่มีในกาลใดเธอไม่มี ในกาลนั้นเธอจะไม่มีในโลกนี้ ไม่มีในโลกหน้า ไม่มีในระหว่างแห่งโลกทั้งสอง นี้แลเป็นที่สุดแห่งทุกข์ ลำดับนั้นแลจิตของพาหิยะทารุจิริยะกุลบุตร หลุดพ้นแล้วจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ถือมั่นทันที ด้วยพระธรรมเทศนาโดยย่อนี้ ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ลำดับนั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสสอนพาหิยะทารุจิริยะกุลบุตร ด้วยพระโอวาทโดยย่อนี้แล้วเสด็จหลีกไป ครั้นนั้นแลเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จหลีกไปแล้วไม่นาน โคแม่ลูกอ่อนขวิดพาหิยะทารุจิริยะให้ล้มลงปลงชีวิตปลงเสียจากชีวิต ครั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จเที่ยวบิณฑบาตในกรุงสาวัตถี เสด็จกลับจากบิณฑบาตในเวลาปัจฉาภัต เสด็จออกจากพระนคร พร้อมกับภิกษุ เป็นอันมาก ได้ทอดพระเนตรเห็นพาหิยะทารุจิริยะเสียชีวิตแล้ว จึงตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงช่วยกัน ยกร่างของพาหิยะทารุจิริยะ ขึ้นสู่เตียงแล้วนำไปเผา แล้วจงทำสสูบไว้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายพาหิยะทารุจิริยะประพฤติธรรมอันประเสริฐเสมอกับเธอทั้งหลาย ทำกาละแล้วภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว พากันยกร่างพาหิยะทารุจิริยะขึ้นสู่เตียงนำไปเผา แล้วทำสถูปไว้แล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคแล้ว ได้นั่ง ได้นั่งอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ทั้งหลายเผาร่างของพายะทารุจิริยะ และทำสถูปไว้แล้ว คติของเขาเป็นอย่างไร ภพเบื้องหน้าของเขาเป็นอย่างไร พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย พายะทารุจิริยะเป็นบัณฑิต ปฏิบัติธรรมสมควรจะทำ ทั้งไม่ทำเราให้ลำบาก เพราะเหตุแห่งการแสดงธรรมภิกษุทั้งหลาย พาหิยะทารุจิริยะปรินิพพานแล้ว ครั้นนั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบเนื้อความนี้แล้ว จึงทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่า ดินน้ำไฟและลม ไม่หยั่งลงในนิพพานธาตุใด ในนิพพานธาตุนั้น ดาวก็ไม่ส่องสว่าง ดวงอาทิตย์ ก็ไม่ปรากฏ ดวงจันทร์ก็ไม่สว่างความมืดก็ไม่มี เมื่อใดพราหมณ์ชื่อว่าเป็นมุนีเพราะรู้สัจจะสี่ รู้แจ้งด้วยตน เมื่อนั้นพราหมณ์ย่อมหลุดพ้นจากรูปและอรูป จากสุขและทุกข์ เอวัง พระสูตรนี้ พระองค์แสดงโดยย่อ เพราะว่าพาหิยะนั้น ใกล้จะบรรลุแล้ว แต่เขายังไม่เข้าใจใน มรรคและปฏิปทา แต่เราในที่นี้ ได้สดับมาระดับหนึ่งแล้ว การมาการไปคืออะไร ก็น่าจะเข้าใจ เพราะอาศัยตาและรูปการมาการไปถึงมี ถ้าไม่มีรูป การไปกระทบ จากภาษาทางตาก็จะไม่มี ถ้าไม่มีตา การมาในรูปก็ไม่มีในกองจักษุก็ไม่มี นี่คือการมาการไปในพระสูตรโดยย่อนี้ เพราะอาศัยตาด้วยรูปด้วยจึงเกิดจักขุวิญญาณ เพราะอาศัยหูด้วยเสียงด้วยจึงเกิดโสตวิญญาณ เพราะอาศัยจมูกด้วยกลิ่นด้วยจึงเกิดฆานวิญญาณ เพราะอาศัยลิ้นด้วยรสด้วยจึงเกิดชิวหาวิญญาณ เพราะอาศัยเพราะอาศัยกายด้วย โผฏฐัพพะด้วยจึงเกิดกายวิญญาณ เพราะอาศัยใจด้วยธรรมด้วยจึงเกิดมโนวิญญาณ ธรรมชาติอาศัยเหตุ ถ้าไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยเนี่ย การเคลื่อนและการเกิดก็ไม่มี ถ้าการเคลื่อนและการเกิดไม่มีเนี่ย ทุกข์ก็ไม่เกิดสุขก็ไม่เกิด ทุกอย่างก็เป็นอมตะธาตุคือคงที่อยู่ เราพระสูตรเนี่ย โดยย่อนี้เราก็สาวไปที่ปฏิสมบัติ ให้สังเกตว่า ศาสดาไม่เคยแสดงธรรมหนีสายปฏิสมบัติเลย แล้วสายปฏิสมบัติเนี่ยมันเป็นธรรมชาติ ที่อยู่ในกายเราทั้งสิ้น ขันธ์ห้าก็เป็นอารมณ์ที่อาศัยกายเราทั้งสิ้น ถ้าเราเข้าใจปฏิสมบัติแล้วขันธ์ห้าเนี่ย เราก็รู้แล้วว่าธรรมชาติมันเกิดขึ้นยังไง เรานำไปใคร่ครวญ พระศาสดาเพิ่งตรัสว่าขอให้เขาเข้าใจบทบทธรรมขององค์เนี่ยบทใดบทหนึ่งเนี่ย ก็จะเป็นประโยชน์กับเขาสิ้นกาลนานก็คือนี่แหละคือประโยชน์ตรงนี้ เราไม่ได้ไปสู่วิมุตติ แต่ถ้าเราได้เป็นอริยบุคคลเนี่ยไล่ตั้งแต่โสดาบันไป ทำบทเหล่านี้มันจะตามเราไปมันจะเป็นสัญญาที่เป็นสัญญาที่เป็นอริยะ คำว่าสิ้นกาลนานคือตรงนี้ ถ้าเขายังไม่ได้ ปรินิพพาน เขาก็จะมีความระลึกได้ พวกมุตตะว่าโสดาบันเนี่ย จะกลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้ คือกรรมภพเนี่ยไม่เกินเจ็ดครั้ง คำว่าไม่เกินเนี่ยอาจจะครั้งเดียวก็ได้ แต่พระองค์พยากรณ์ไว้ไม่เกิน แต่ถ้าได้สกทาคามีก็ครั้งเดียว ถ้าได้อนาคามีก็ครั้งเดียวเหมือนกัน การที่เราต้องใคร่ครวญปฏิสุบาทเนี่ยมันมีประโยชน์ตรงนี้ มันมีพระสูตรรองรับแบบนี้ ส่วนโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดเนี่ย มันเป็นธรรมที่มาตัดกระแสตรงนี้ เรา จำพระสูตรได้ไม่เยอะ สุตตะก็คือการจำพระสูตรของพระองค์ เพื่อเอามาเทียบอะไร เพื่อเอามาเทียบกับสภาวะที่เราเห็น เป็นพยัญชนะเป็นสิ่งประกอบพร้อมเพื่อที่จะมาเทียบว่าสิ่งที่เราเข้าใจเนี่ย พระองค์ตรัสไว้จริงๆ ถ้าเราจะเข้าใจพระสูตรเนี่ยเราต้องไปทำความเข้าใจกับโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดให้ได้ก่อน นั่นคือธรรมที่เป็นเครื่องนำไปทุกข์ เราจะเห็นพระสูตรไหนก็ตามปฏิบัติเนี่ย เราจะหนีโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดไม่ได้เลย เพราะว่าโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดเนี่ยกับมรรคแปดเนี่ยมันต้องอยู่คู่กันตลอด แล้วเราต้องอาศัย ธรรมสามสิบเจ็ดหมวดเนี่ย เพื่อตัดกระแสตรงนี้ ให้ไปใคร่ครวญมรรคแปดให้ดี ถ้ามันเยอะลองใคร่ครวญในบทที่เราสาธยายสุดท้ายคือบทเจริญเมตตา บทเจริญเมตตานี้ ถ้าใคร่ครวญดีๆนี่มันเป็นมรรคแปดทั้งสายเลยนะ และเป็นโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดทั้งสายด้วย และเป็นพุทโธเจ็ดทั้งสายด้วย แต่เราไม่ใคร่ครวญต่างหากนะ พระองค์ตรัสธรรมไว้ทั้งหมด สิบหมวด ได้ตั้งแต่หมวดละสอง หมวดละสองเนี่ยทั้งหมดมีสิบหมวดอย่างละสองสิบหมวดอย่างละสามสิบหมวดอย่างละสี่สิบหมวดอย่างละห้าสิบหมวดอย่างละหกสิบหมวด อย่างละเจ็ดสิบหมวดอย่างละแปดสิบหมวดอย่างละเก้าสิบหมวดแล้วก็อย่างละสิบสิบหมวด ซึ่งพระสารีบุตรสังคายนา ในเล่มที่สิบเอ็ด ในทีตัด สังคายนา ในครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยเสด็จไปยังแคว้นสักกะ เจ้าสักกะสร้าง ศาลาขึ้นหลังใหม่ ยังไม่มีใครไปใช้ก็เลยนิมนต์พระศาสดากับพระภิกษุสงฆ์เนี่ยเข้าไปใช้ก่อน พระศาสดาก็แสดงธรรมให้กับเจ้า เจ้า บรรดาเจ้าสักกะฟังเสร็จแล้วพระองค์ก็ ทรงให้พระสารีบุตรเนี่ยขึ้นแสดงธรรมกับภิกษุฟัง อยู่ในเล่มที่สิบเอ็ด การสังคายนาพระสารีบุตรตรัสว่า ธรรมเหล่านี้เราควรสังคายนาแต่ไม่ควรขัดแย้งกัน ทุกวันนี้เราไม่สังคายนาธรรมของศาสดา แต่เราคำของสาวกมาขัดแย้งกัน ปัญหาก็เลยเกิด อาตมามาในที่นี้ แล้วก็ ปรารภกับพระอาจารย์ไปแล้ว อาตมาจะแสดงธรรม เฉพาะ ที่เป็นส่วนของสยามรัฐ ถ้าในอีไตจะเป็นฉบับหลวง อาตมาจะยกพระสูตรทุกครั้ง จะไม่อธิบายเอง ถ้าอธิบายโดยพิสดารก็ต้องเอาพระสูตรมาอธิบาย เพื่ออะไร เพื่อให้ทุกคนหันเข้ามาอ่านพระไตรปิฎก ในส่วนที่เป็นพระไตรปิฎกที่เป็นมาจากสุตตันตะ ไม่ใช่มาจากครูบาอาจารย์ ซึ่งถ้ามาจากครูบาอาจารย์มันก็ไม่จบก็ทะเลาะกันไม่จบสิ้น วิธีปฏิบัติก็แตกต่างกัน เพราะเขาเหล่านั้นไม่ได้ปฏิบัติในโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ด พระศาสดาตรัสไว้ว่าถ้าใคร ปราศจาก โพธิปักสามสิบเจ็ดแล้วเนี่ยไม่ประพฤติอย่างนี้ ศาสดาตรัสว่านั้นเป็นคนภายนอก ไม่ใช่คนในธรรมวินัย เพราะว่าการที่เราจะปรินิพพานได้หรือเป็นอริยบุคคลได้เนี่ย ถ้าไม่รู้จักโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดหรือมรรคแปดเลยเนี่ย ไม่มีฐานะ ท่านจะได้สมาธิระดับไหนก็ตาม ถ้าไม่ใช่สมาธิในมรรคแปด ในปฐมฌานในทุติยฌานในตติยฌานและจตุตฌานเนี่ย ไม่มีทางสิ้นอาสวะได้ วันนี้ก็ พอที่จะเข้าใจกันบ้าง ก็ขอเจริญพร
สาธุ